ไปอาบแดดสักอาทิตย์หนึ่ง 2-3 ครั้งนะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมา unboxing ต้นไม้กันค่ะทุกคน นี่ ต้นไม้ ห้ามโยนนะคะ ในนี้เนี่ยก็คือต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา unboxing ด้วยกัน ใบของต้นไม้ค่ะทุกคน ยังดูแบบดูดีอยู่นะ ดูเขาแบบชุ่มชื้นอยู่อะนะแบบไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะ ต้นนี้โอเคอยู่นะ ต้นนี้ เนี่ย ต้นนี้ดูดี นะคะ ไม่เฉาเลย <laughs> เนี่ย ดูดีค่ะ ไม่เฉาเลยนะดูแบบชุ่มชื้นอยู่เลยนะ อันนี้นะคะก็คือต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะอันนี้ก็คือชื่อของเขาแล้วก็ ดูใกล้ๆเลยนะเห็นไหมเห็นปากเขาอ้าไหมคืออันนี้เนี่ยพืชอันนี้นะคะเขาเป็นพืชกินแมลงนะคะคล้ายๆกับ กาบหอยแครงของเรานะถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยดูเนี่ยไปหาดูได้นะเลี้ยงมาแล้ว2ต้นนะคะต้นแรกเนี่ยตาย <laughs> ปลูกแล้วไม่ขึ้นก็เลยซื้อต้นแบบว่าปลูกแบบต้นกล้ามาเลยนะคะตัวนั้นเนี่ยยังรอดอยู่นะคะไปหาดูได้นะ วันนี้ เราก็ซื้อแบบ พืชกินแมลงมาเพิ่ม <laughs> รู้สึกช่องของเราเนี่ยจะชอบแบบพืชกินแมลงเนาะ <laughs> เพราะว่าที่บ้านเนี่ยแมลงเยอะค่ะทุกคนนะก็เลย ลองซื้อมานะแล้วเขาก็กินจริงๆนะกาบหอยแครงเนี่ยแต่อันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าจะกินแมลงจริงหรือเปล่า โอเคก็ดูดีนะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ลองซื้อต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงมาปลูกดูนะคะมาเลี้ยงดู โอ้ย <laughs> สายหกเต็มพื้นเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยกวาดแล้วกัน นะคะ โอเค ก็ส่วนวิธีการดูแลต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงของเรานะคะก็คือเบื้องต้นนี้ก็คือว่าให้รดน้ำวันหนึ่งนะคะวันละครั้งก็พอแล้วก็ส่วนตากแดดใช่ไหมเขาเนี่ยไม่ค่อยชอบแสงแดดเท่าไหร่ก็อาจจะเอามาอาบแดดสัก อาทิตย์หนึ่งก็ 2-3 ครั้งก็น่าจะพอนะคะอันนี้นะคะก็คือข้อมูลเบื้องต้นในการดูแลรักษาหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะ เดี๋ยวจะรอดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะคะไม่รู้ว่าจะเลี้ยงรอดหรือเปล่านะ ครั้งนี้เนี่ยซื้อมา2ต้นเลย โอเคไหมคะแล้วก็ แค่นี้เนาะ <laughs> นะคะแล้วก็ครั้งหน้าเราจะมา unboxing หรือว่าทำอะไรอีกเนี่ยก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องของ Daily Wendy นะคะ บ๊ายบาย ลองเลี้ยงดูนะ จะรอดหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อ๋อเละเทะมากเลย ผ้า